โอเค สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผม Ryu เหมือนเดิมวันนี้เราเล่นเกมดับเพลิง โอเค แต่ใคร ที่ดูคลิปนี้อยู่ฝากกดติดตามช่องผมด้วยไปเล่นกัน เอาเฮ้ยเนี่ย ด้วยดับเพลิง เลยขอคนขับ ชุบ อ้าวเฮ้ยเป็นคนนั่งเจอเลย โอเค เลย สภาพ ใช้ได้ ตามไอ้มันต้องสร้างทางขับคดเคี้ยวเงี้ยวอะไรพวกนี้แหละโอเคถึงละ ไม่ดิ ใครมันเผาโรงพยาบาล ไม่ได้ท้าได้กับโรงพยาบาล คำถาม โดนไหมเนี่ย วายโดนไฟคอก เฮ้ยไม่น่าถามเลยว่าโดนไหมเนี่ย ดับไฟก่อน เฮ้ยมันไฟแค่นี้ยังเอาเลย เฮ้ยแก๊ส โอเคไปเติมแก๊สโอเครีบเติมเลย โอ้ขึ้นอย่างช้า ตาตอนปิดในข้างๆ ใช้เวลา6 นาทีพลเมือง4 คน แล้วตึกใหญ่ใหญ่ ไม่ดิคำถามใครมันจุดไฟวะ เอ้ยมันไฟคอกอะ ทำไงดีทำไงดี ช่วยด้วยตัวติดไฟ โอเค หมดอีกแล้ว แก๊สมันอันนี้อ่ะ เมืองสามแต่ยังช่วยใครไม่ได้ในแก๊สไม่พอ เติมอย่างช้าเลย รอ เฮ้ย โอเคเอาประมาณนี้ ถือไว้ก่อนดีกว่าจะไฟเข้า มีใครเช็คห้องยัง มีใครไหมฮัลโหล ไม่น่ามี ห้องเนี่ยเฮ้ยไฟเข้าอีกแล้ว ต้องวิ่งวนนะทำให้มันดับเฮ้ยมีใครอยู่วะ ไปรอทำลายก่อน เฮ้ยมันเนี่ย ดับไฟ ไม่มีใคร โอเคถ้าไฟเข้าอันนี้น่าไม่น่ารอดละ โอเคมีแก๊สเหลือไหมไม่เหลือ จาม ฮัลโหลว้ายไฟคอก วิ่งวนวิ่งวนก็อยู่ข้างในมันนี่มันนี่ เฮ้ยไฟคอกว่ะ โอเคเรียบร้อย ช่วยคนสุดท้ายไปทัน อ้าว โอ้ พลเมืองเอาเหมือนเดิมเลย อะไร ปฏิบัติประจำเดือน ผู้บริจาคประจำเดือนอ๋อโอเคโอเคโอเค เอาอะไรดีหมวกดำ ชุดดำ ร้านค้า มีเงิน80ซื้ออะไรได้บ้าง หวาน105ชุด300แพง <laughs> ปีด เอาอะไรดี ไม่เอาป่ะโรงแรมไหมโรงแรม โอ้ ทำไมมันดูวันนี้อย่างไรเสีย Robux เท่าไหร่ เรานี่เขาครับ ขึ้นรถมา ขึ้นมาดิ มีใครอีกไหม ขึ้นมาเร็ว ไม่ขึ้นมาวะ หมดแล้วใช่ไหม โอ้โหป่าโอ้ย แล้วคนหาเยอะแล้วประเด็นคือมานี้ ทำไมมันไม่ลงรถวะ โอเคดับไฟตรงนี้ก่อน เฮ้ยเป่าทีทำไมรถมันปลิวอย่างนั้น ไม่มีใครอยู่บนรถนี่หว่า ป่าใหญ่ๆคนหลง8คน สุดกว่า เออนึกว่ามันไฟติดหมวก นั่นไหนวะ อยู่แถวนี้ป่า เฮ้ยนั่นไงนั่นไง นั่นนั่น เออ อะไรเจ็บได้ไง ทางนี้ ถ้าจำทางไม่ผิดต้อง ทางนี้ เดินตามมา อย่าโดนไฟ ชุบชุบ โอ้ย โอเค จุดเดิม ตรงนี้ก็ นี่นี่ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ไม่ เออ อีก2คน ต้องวิ่งฮะ โอเค อันนี้ เดินแปะพลเมือง ชุด ขวาน ขวานไม่ต้องเอาดิ เป็นเจ้าของ หยุดการทำงาน จุ๊บ เอา เรียนจำ ไหม อ้าวอันนี้เหมือนกัน โอเคจริงด้วย นี่ไง แบบไหนใช่ไหม ไม่รู้มันจะเช็คหน้ายาวกว่า เออต้องเป็นคนขับ แล้วนั่งนั่งนั่ง นั่งเหมือนยัง เอ้า นั่งดิ เอ้า อะไรวะเนี่ย โอเค เงี้ย อ่ะกระเถิบมาให้สุดละ โอ้ยแล้วจะกระโดดทำไม ขึ้นมา นั่นแหละ อ้าว เฮ้ย อ๋อ กำลังงงเลยปิวไปนู่นเลย อ้าว เฮ้ย ต่างจากเดิมป่าวะ อ๋อ มันลดน้อยกว่าใช่ไหม เอ้ย มันร้อน เฮ้ยดับดับดับ วิ่งหมุนวิ่งหมุนเปิด เฮ้ยมัน เกือบไม่รอดอ้าวแก๊สหมดเลย เป็นไง โดดไปโดนปะวะ นี่ไงทางนี้ก็ได้ โอเคค่อย เก็บ เติมแก๊ส ไวขึ้นไหม เฮ้ยเหมือนไวขึ้นหรือว่าคิดไปเองน่าคิดไปเอง โอเคคิดไปเอง เฮ้ยมันติดได้ยังไงวะแค่นี้ เอาเฮ้ยมัน ชุบ แตกไหมเนี่ย โอ้ยมีบังคับเหลือเกิน โอ้ยเรื่องนี้ เรามี อะไรไหม โอเคว่างปะ เฮ้ยมัน อ้าว กระโดดหลบกระโดดหลบ แต่มันมีใครไหม ไม่มีเลย ไม่มีใครหลอดไฟด้านบนเลยเหรอ เฮ้ยไฟเม็ดเดียว เฮ้ยอาจกำลังจะตาย เฮ้ย มด ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม ไม่มี โอเค ไม่น่ามีใครหลบด้าน บน หลบนะ เฮ้ย อ๋อ ต้องเว้นระยะ เฮ้ย เจอคนละ มานี่ โอ้ย มีใครไหมวายเมียไฟเนี่ยแหละ มืด ไม่ใช่มืดนี่มันจ้า ทางนี้ เอาไงดีวะ เอาเป็นว่าโดดลงตรงนี้เลยกัน ขาไม่หักใช่ไหม ยุบ ตรงนี้ ที่พอบนี่หว่า ออกมาเลย โอเค เติมอันนี้ด้วย แก๊ส เต็ม เติมแก๊สเต็มถัง อ๋อ เฮ้ย กดผิด กำลังขึ้น อย่างช้าๆใจเย็น ไป ด้านล่างก็มี ไฟลุก ไม่มีใคร ไม่มี แถวนี้ ซ่อนหลบไฟตรงไหนกัน ตรงเลี้ยงแมว วาย เอ้า แล้วชั้นล่างไม่มีใครเลย เดี๋ยวแต่ทำไมรถมันมีจอด1 2 3 4 5 คันเลยวะ คนงานก็มีไม่เยอะ ช่วยคนได้คนเดียว อะไรวะเนี่ย คนในเซิร์ฟ 1 2 โอ้ no โอเค เอาเฮ้ย มันไม่ดับให้ด้วย นี่มันไฟหมด เฮ้ย ฉีดจอขนาดนี้ โอเค แก๊สหมด เวลา สรุป ช่วยแต่คนเดียว โอเคแปลว่าวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามให้ผมด้วย บ๊ายบาย